อาจารย์เองนั้นเป็นเจ้าชายในราชสกุลอำมาจากกรุงไพศาลีทุกคนย่อมรู้ว่าแคว้นวัชชี ซึ่งมีกรุงไพศาลีเป็นราชธานีนั้น มีอำมาตย์สภาเป็นที่ปรึกษาในกิจการทั้งหลายในแว่นแคว้นครั้งแรกมีกฎอยู่ว่าผู้ถือกำเนิดในสกุลอำมาตย์ถ้าเป็นผู้ชายเมื่ออายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ จะได้รับการเชิญให้เข้าร่วมในอำมาตย์สภาแต่ต่อมามีผู้ถือกำเนิดมากขึ้น ก็ต้องใช้วิธีจำกัดจำนวนโดยเลื่อนอายุให้ผู้เข้าร่วมสูงขึ้น แต่ก็ยังไม่ช่วยอะไรเนื่องจากการขยายตัวเติบโตของสกุล อาจารย์มีพี่ชาย2คนน้องสาว2คน ซึ่งมีบิดามารดาอบรมเลี้ยงดูอย่างดีเมื่อถึงวัย เข้าเรียนก็ถูกส่งตัวเข้าสำนักครูและอยู่จนเรียนจบจากที่นั่น ซึ่งปกติจะถือว่าสิ้นสุดภาระทางการเรียนแล้ว แต่สกุลอำมามีประเพณีหนึ่งคือ ในแต่ละครอบครัวจะต้องส่งบุตรคนในคนหนึ่งณตักกศิลาแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของชมพูทวีปชื่อว่าสำนักอาจารย์ศวามิตรใกล้กับป่าหิมพานต์เนื่องจากพี่ชายทั้งสองของอาจารย์ได้ปฏิเสธขออยู่ในกรุงไพศาลีเพราะไม่ชอบการเดินทางบิดามารดาจึงถามโดยความสมัครใจว่า จะเป็นไปได้หรือไม่ที่จะให้อาจารย์ออกเดินไกลมาทำการศึกษาในที่แห่งนี้อาจารย์ตอบแล้วแต่ท่านทั้งสองจะพิจารณาท่านทั้งสอง จะพิจารณาท่านทั้งสองจึงตัดสินใจให้อาจารย์มาศึกษาในที่แห่งนี้ เนื่องจากข้อหนึ่ง ใช้เวลาศึกษาเพียง1 ปีโดยปกติผู้ที่จะได้อยู่ศึกษาต่อมีน้อยมาก โดยปกติจากนักเรียน100 คนจะมีผู้ถูกเลือกให้ศึกษาต่อไม่เกิน10 คนบางครั้งมีเพียง2 ถึง 3 คนเท่านั้นข้อ 2 ในสำนักนี้จะเน้นให้การอบรมให้นักเรียนอยู่ในศีลธรรมมีวิธีปราบนักเรียนเกเรหรือคึกคะนองหลากหลายวิธีโดยไม่ต้องการลงโทษทางอาญาใดๆซึ่งได้รับการยอมรับจากคนทั่วไปว่าแม้จะได้ร่ำเรียนเพียง1 ปีแต่กลับเหมือนได้รับการศึกษาที่ดีมากว่า 10-20 ปีเลยทีเดียวความเป็นมาและวิธีการ สืบต่อสกุลของอาจารย์ใหญ่สกุลวิศวามิตรนั้นจะเล่าให้ฟังในภายหลังตอนนั้นพรรคพวกเพื่อนฝูง เมื่อรู้ว่าอาจารย์กำลังจะเดินทางศึกษาที่นี่ก็ถูกล้อเลียนว่ามาศึกษาวิชาของคนแก่เพื่อปรับเปลี่ยนนิสัย ให้เป็นคนเรียบร้อยตอนนั้น ก็รู้สึกอับอายเพื่อนอยู่บ้างทั้งไม่ชอบให้ใครมาจู้จี้สั่งให้ทำโน่นทำนี่เพราะเข้าใจไปเองก่อนว่าที่นี่คงจะมีการอบรมที่จุกจิกมากแต่ด้วยที่เคารพในบิดามารดาจึงหักห้าใจไว้ไม่แสดงการขัดขืน ในการมาศึกษาที่นี่เดิมอาจารย์มั่นใจว่าเป็นผู้เอาแต่ใจและวู่วามกว่าทุกคนในที่แห่งนี้มากนักแต่ด้วย ที่ท่านบิดาณตอนนั้นมีอายุ40 กว่าปีแล้ว ก็ยังทำตัวตามโอวาทของท่านปู่และท่านย่าปฏิบัติต่อท่านทั้งสองด้วยความนอบน้อมบางครั้งก็เห็นบิดาถูกดุด้วยเสียงอันดังจากท่านทั้งสองแม้จะไม่ใช่ความผิดของท่านท่านก็ฟังจนจบด้วยความสงบจนเมื่อท่านทั้งสองคลายโทสะจึงอธิบายอย่างละเอียดอย่างใจเย็นจากตัวอย่างนี้ทำให้อาจารย์ไม่อยากทำสิ่งใดที่ขัดใจท่านแต่กับคนอื่นเราเอาแต่ความคิดเห็นของเราเป็นใหญ่กว่าเสมอเมื่อถึงวันเดินทางบิดามารดาก็บอกว่ามาศึกษาเล่าเรียนเพียง1 ปีก็จะได้กลับมาแล้วส่วนตัวอาจารย์เชื่อว่าสิ่งที่จะได้เล่าเรียน ก็คงจะผ่านหูผ่านตามาแล้วจากสำนักครูและก็คงจะเป็นเพียง ให้ได้ชื่อว่าได้ผ่านการศึกษาอีกแห่งหนึ่ง เท่านั้นจนแม้ได้มาเริ่มศึกษาจริงๆแล้ว ก็ยังเชื่อเช่นนั้นจนในวันหนึ่งท่านอาจารย์ใหญ่สกุลสวามิตรคนก่อนได้เรียกเข้าไปคุยเป็นการส่วนตัวแล้วบอกว่าท่านนั้นได้รอตัวของอาจารย์นี้มา10 กว่าปีแล้วความมุ่งหมายที่รอคอยคือท่านจะมอบตำแหน่งอาจารย์ใหญ่และเป็นผู้สืบสกุลสวามิตรให้แล้วท่านยังบอกอีกว่าในตอนนั้นถึงจะบอกเหตุผลอะไร อาจารย์นี้เองก็จะยังคงไม่เข้าใจจนกว่าเวลาผ่านไปจนเมื่อถึงเวลาอาจารย์นี้จะเข้าใจได้เองแล้วยังบอก อีกว่าเมื่อครบเวลา1 ปีจะปล่อยให้กลับบ้านแต่ต้องกลับมาศึกษาต่อจนสำเร็จการศึกษาหลังจากสำเร็จการศึกษาก็จะปล่อยให้กลับบ้านแต่เมื่อถึงเวลาอันสมควรก็จะต้องกลับมาที่สำนักนี้อีกครั้งแล้วในครั้งนี้จะบอกความลับสำคัญให้โดยจะไม่รั้งตัวเอาไว้จะอยู่ต่อหรือจะกลับบ้านก็แล้วแต่ความสมัครใจในใจของอาจารย์ในตอนนั้นรู้สึกท่านอาจารย์ใหญ่ท่านก่อนหน้านี้พูดจาไม่น่าเชื่อถืออะไรเหมือนนึกอยากจะพูดอะไรก็พูดออกมา จึงกล่าวต่อไปว่าแล้วถ้าทุกอย่างไม่เป็นไปตามนั้นเล่าจากนิสัยของอาจารย์ที่ชอบพูดขัดคนอื่นไม่เกรงกลัวการ ทะเลาะวิวาทไม่กลัวใครโกรธทั้งนั้นแต่ท่านก็ไม่ได้ตอบกลับมา จึงทำได้เพียงอยู่ศึกษาเล่าเรียนจนครบ1 ปีตลอดเวลาที่ได้ศึกษาเล่าเรียนจึงพบว่าเนื้อหาที่คิดไปก่อนว่าน่าจะเหมือนกับที่เคยได้เรียนมาจากที่อื่นแล้วกลับไม่เป็นเช่นนั้น เช่นวิชาปกครองนั้นมีความน่าสนใจเป็นสิ่งใหม่ ที่ไม่เคยเรียนมาก่อน จากนั้นเมื่อใกล้จะได้เวลากลับบ้านท่านอาจารย์ใหญ่ท่านก่อนก็เรียกเข้าไปพบและสอน โดยรวมๆแบ่งเป็น3เรื่องคือข้อแรกจะต้องรู้จักอดทนแกล้งทำเป็นไม่รู้เท่าทัน ทำเป็นไม่เห็นไม่ได้ยินกริยาอาการหรือถ้อยคำล่วงเกินจาก คนอื่นคนที่อดทนต่อเรื่องเล็กน้อยไม่ได้จะต้องเจอความยากลำบากต่อการเผชิญเรื่องที่ต้องอดทนมากกว่าในอนาคตข้อ 2 แม้ จะมีความรู้ความสามารถเพียงใดก็อยู่ในความประมาทต้องคิดก่อนทำก่อนพูดกับผู้อื่นเสมอข้อ 3 ถ้ารู้สึกว่ามีเรื่องอะไรเกินความสามารถก็ให้มาหาอาจารย์จากนั้น ท่านอาจารย์ใหญ่ท่านก่อนก็เรียกให้อาจารย์ไปกล่าวท่องจำทั้ง3ข้อนี้จนขึ้นใจ จากนั้นก่อนจากลาท่านยังมอบของพิเศษ ให้3อย่างคือกรอบพิเศษ ที่มีน้ำหนักเบาคันธนูพิเศษ และลูกศรพิเศษอีกจำนวน3ดอกโดยท่านได้ให้อาจารย์ทดลองยิงจนถนัดมือแล้วจึงกล่าว ว่า3สิ่งนี้เป็นข้อยืนยันถึงสิ่งที่ท่องจำในลำดับที่2จากตรงนี้ทุกคนคงสงสัยว่าคำว่าพิเศษนี้เป็นอย่างไร ตอนนั้นอาจารย์เข้าใจไปเองเพียงว่ากรอนนั้น คงจะดีแค่น้ำหนักเบาแต่ลูกศรนั้นแปลกประหลาดตรงที่ถูกหักปลายไว้ทั้ง3ดอก ซึ่งถ้าจะต้องงอใช้งานจริงคงไม่มีประโยชน์อันใดนอกจากเอาไว้ดูเล่นมากกว่าจากนั้น ก็มีคณะเดินทางมารับตัวกลับกรุงไพศาลีเมื่อกลับมาถึงบ้านถึงได้รับแจ้งว่าในอีก15วันจะให้มีการจัดการแสดงความสามารถของคนอื่นๆที่ได้กลับมาจากที่ศึกษาจากสำนักที่แตกต่างกันในระหว่างนั้น ก็จะได้ยินข่าวคมลอยมาว่า ตัวอาจารย์นั้นไม่มีความรู้จริงอะไรเทียบกับคนอื่นๆไม่ได้อยู่มาวันหนึ่งอาจารย์ได้ไปร่วมงานเลี้ยงในราชวังของเหล่าสกุลอัมมาซึ่งก็มีทั้งที่ไปศึกษาที่เดียวกันและต่างที่รวมถึงผู้ที่ไม่ได้ไปศึกษาต่อที่ใดด้วยตอนนั้นก็มีชายหนุ่มกล่าวประมาทอาจารย์ว่าคงไม่ได้มีวิชาความรู้อะไรมากนักนอกจากมารยาทที่ดีตามที่สำนักศวามิตรมีชื่อเสียงในด้านนี้พอได้ยินคำว่ากล่าวถักถางต่อหน้าผู้คนมากมายเช่นนี้ก็มีอารมณ์พุ่งพล่าน อยากจะเข้าไปจัดการหนุ่มผู้นั้นแต่ก็เหมือนจะได้ยินเสียงของท่านอาจารย์ใหญ่ท่านก่อนมาพูดอยู่ข้างหูว่า จะต้องรู้จักอดทนแกล้งทำเป็นไม่รู้เท่าทันทำเป็นไม่เห็นไม่ได้ยินกริยาอาการหรือถ้อยคำล่วงเกินจากคนอื่นคนที่อดทนต่อเรื่องเล็กน้อยไม่ได้จะต้องเจอความยากลำบากต่อการเผชิญเรื่องที่ต้องอดทนมากกว่าในอนาคตจากนั้นจึงลองเชื่อคำสอนของท่านจะทำเป็นไม่ได้ยิน หรือไม่สู้คนสักครั้งทั้งที่ไม่ใช่นิสัย โดยปกติเลยก็ตามปรากฏว่าไม่มีใครจากสำนักศวามิตรตอบโต้สิ่งใดออกมาแต่ก็มีหนึ่งในผู้มาร่วมงานกล่าวออกมาว่าข้าพเจ้าเห็นว่าจริงๆแล้วพวกเราก็เป็นญาติกันทั้งนั้น ควรจะสมัครสมานสามัคคีกันไว้จะดีกว่าในที่นี้มีทั้งผู้ที่ ได้ไปศึกษายังสำนักต่างๆกัน และมีอีกจำนวนมากที่ไม่ได้ออกไปศึกษาอย่าสร้างความเหลื่อมล้ำใดๆ ที่ไม่จำเป็นต่อกันเลยมิเช่นนั้น อาจจะส่งผลให้เกิดกรุงแตกได้ในอนาคตจากนั้นผู้กล่าววาจาที่ก้าวร้าวก็ถูกพาออกไปอยู่เสียอีกด้านหนึ่งสำหรับผู้ที่ได้ศึกษาวิชาการปกครองเพียงอย่างเดียว ก็ให้แสดงตนพร้อมแจ้งชื่อและสถานศึกษามาก็พอ แต่ใครที่ได้เรียนวิชาอาวุธด้วยจะได้แสดงความสามารถตามความเหมาะสมที่ตนปรารถนาจะแสดงถึงตอนนี้กลุ่มนักเรียนจากสำนักวิศวามิตรได้เอ่ยขึ้นมาว่าพวกเราจากสำนักศวามิตรจะออกมาแสดงกันเป็นกลุ่มเพราะพวกเรา เรียนมาทั้งวิชาการปกครองและวิชาอาวุธ ซึ่งการแสดงเป็นกลุ่มนั้นคือการบังคับช้างร่วมกันโดยไม่ต้องมีควานช้างอยู่ด้วย จากนั้นพวกเขา8คนก็รออยู่กลางลานจากนั้น ก็ได้มีการปล่อยช้างเข้ามา แล้วทั้ง8คนก็แสดงความสามารถในการออกคำสั่งให้ช้างเหล่านั้น ทำตามเช่นการเดินหน้า ถอยหลัง หมอบลง ยืนขึ้น ให้วิ่ง หยุดนิ่งจากนั้นผู้ที่กล่าววาจากัวร้าวก็แสดงวิชายิงธนูหลังจากนั้น ก็ได้มีการแข่งขันระหว่างบุคคล ซึ่งหลายสำนักก็เข้าร่วมเป็นอันมาก แต่ไม่มีใครจากสำนักวิศวามิตรเข้าร่วมเลย ทั้งนี้เป็นเพราะเป็นเพียงส่วนช่วยให้งาน สนุกสนานกฎเกณฑ์การแข่งก็ไม่ได้สนับสนุนให้มีการแพ้ชนะกันหากแต่เน้นไปทางการแสดงความสามารถของแต่ละบุคคลมาถึงการแสดงยิงธนูผู้ที่เคยดูถูกผู้อื่นก็ได้กล่าวมาอีกว่า ในที่นี้ไม่มีใครสู้การยิงของเราได้เหลือแต่สำนักวิศวามิตรแล้วมีใครในสำนักนี้มีความสามารถด้านนี้บ้างหรือไม่หรือว่าที่สำนักนี้มีแต่ชื่อเสียงแต่นักเรียนไม่มีความสามารถจริงพอถึงงอตรงนี้อาจารย์เองไม่สามารถอดกลั้นความโมโหได้อีกจึงก้าวออกไปรับคำท้าทันใดนั้นผู้ใหญ่ที่สุด ในงานได้ออกมากล่าวว่าผู้ที่ท้ายิงธนูผู้นั้นกล่าววาจาไม่ถูกต้องถือว่าเป็นการดูหมิ่นสำนักอื่นการกระทำในครั้งนี้จะนำมาซึ่งการแตกแยกกันในภายหลังให้ออกมาขอโทษและงดการแข่งขันนี้เสียชายผู้นั้นจึงออกมาขอโทษด้วยสำนึกผิด อาจารย์เห็นดังนั้นก็เข้าไปสวมกอดด้วยการให้อภัยกันนี่เป็นตัวอย่างที่ดีที่เหล่าศิษย์ทุกคนพึงกระทำคือการรีบแก้ไขกลับตัวหรือขอโทษผู้อื่นเมื่อสำนึกผิดนั้นจะทำให้ผู้ที่กระทำจะดูเป็นคนไม่ดีในสายตาคนอื่น จะกลายเป็นผู้ได้รับความยกย่องชมเชยในภายหลังจากการขอขมาลาโทษ ฉะนั้นผู้ใดเผลอกระทำการพลาดพลาดลวงกินใครแล้วพึงกล่าววาจาขออภัยในการกระทำนั้นอย่างจริงใจจะได้ชื่อ ว่าเป็นผู้ปฏิบัติโดยชอบจากนั้นอาจารย์จึงรู้สึกว่าวิชาความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมาในบางครั้งก็ต้องมีแข่งขันแสดงออกให้ปรากฏแก่คนทั่วไปบ้าง เพื่อให้เป็นที่ประจักษ์เป็นที่ยอมรับและรักษาชื่อเสียงของสำนักสอดคล้องกับคำสอนที่ว่าให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทอาจารย์และคนอื่น ในสำนักจึงพากันออกนอกเมือง เพื่อเข้าป่าแล้ว หาที่ลับตาไปซ้อมยิงธนูกันจึงทำให้อาจารย์พบว่าธนูพิเศษ ที่ได้มานั้นไม่ธรรมดาโดยทั้งยิงได้ไกลกว่ายิงได้ไวกว่าและยิงได้แม่นยำกว่าธนูคันทั่วไป ทำให้อาจารย์นึกขึ้นมาถึงของพิเศษอีกสองอย่างคือธนูปลายหัก และกรอบเบาจึงได้ลองเอากรอบธรรมดามาผูกไว้กับต้นไม้แล้ว ใช้ลูกธนูธรรมดายิงเข้าใส่ผลออกมาก็คือป้องกันลูกธนูได้แต่พอเปลี่ยนมาใช้ลูกธนูพิเศษที่ปลายหักกลับเจาะทะลุกรอบธรรมดาอย่างง่ายดายจนบางครั้งกรอบธรรมดาถึงกับแตกโดยที่ลูกธนูยังอยู่ในสภาพเดิมไม่ผิดเพี้ยนทำให้เมื่อลองนำลูกศรพิเศษ มาพิจารณาให้ดีจะพบว่าลูกศรส่วนปลายนั้นถูกหุ้มไว้ด้วยโลหะพิเศษ ให้มีอำนาจทำลายล้างสูงขึ้นเป็นพิเศษครั้นพอลองเอากรอบพิเศษ มาลองผูกไว้แทนแม้จะใช้ลูกศรพิเศษก็ไม่สามารถทำอันใดได้ โดยการกระทำทั้งหมดไม่มีใครมาสังเกตเห็น เพราะมัวแต่มุ่งฝึกซ้อมในส่วนของตนระหว่างนั้นอาจารย์ จึงได้นึกเปรียบเทียบเรื่องนี้กับเรื่องราวเล่าขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เคยตรัสสอนเหล่าภิกษุไว้ว่าครั้งหนึ่งมีช่างทำรถของพระราชาผู้หนึ่ง ใช้เวลาทำล้อเพียงล้อเดียวถึง6 เดือนพระราชามีพระราชประสงค์จะใช้ราชรถใหม่ จึงตรัสสั่งในนายช่างผู้นั้นให้ทำล้ออีกข้างหนึ่งให้เสร็จภายใน6 วันซึ่งนายช่างก็กราบทูลว่าได้ตามพระราชประสงค์และปรากฏว่าต่อมานายช่างก็สามารถทำเสร็จได้ภายใน6 วันจริงๆ พระราชาทรงฉงนพระหทัยในความแตกต่างระหว่างล้อที่ใช้เวลาทำที่แตกต่างกันจึงตรัส สั่งให้นายช่างมากราบทูลให้หายสงสัยนายช่างก็นำล้อทั้งสองมาวางเทียบกัน โดยดูจากภายนอกไม่มีความแตกต่างกันใดๆจากนั้นจึงส่งแรงดันล้อไปข้างหน้าล้อที่ใช้เวลาสร้าง6 เดือนหลังจากหมดแรงส่งล้อก็หยุดนิ่งแต่ยังตั้งตระงอไม่ล้มลงในขณะล้อที่ใช้เวลาสร้าง6 วันหลังจากหมดแรงส่งล้อก็หยุดนิ่งแล้วล้มคว่ำลงนายช่างจึงกราบทูลว่าล้อที่ใช้เวลาสร้างนานกว่าจะผ่านการขัดเดกลาเป็นเวลานาน จนไม่มีความคดหลงเหลืออยู่เลย ในขณะล้อใช้เวลาสร้างไม่นานพอมัก จะไม่สามารถขัดเกลาความคดความไม่เรียบร้อยที่ยังคงอยู่จนหมดสิ้นไปได้ พระพุทธองค์ ดำรัสเรื่องนี้ขึ้นมาให้ประโยชน์แก่ผู้ฟังว่าการจะกระทำสิ่งใด เพื่อให้ได้ผลดีงามไม่ว่าจะฝึกหัดกายวาจาใจหรือในการปฏิบัติธรรมอื่นๆ โดยปกติต้องอาศัยเวลาในการขัดเกลาไปทีละเล็กทีละน้อยไม่ใจร้อนรีบเร่งจนเกินไปในที่สุดก็จะบรรลุผลในสิ่งที่มุ่งหมายได้เช่นนั้น ทั้งธนูพิเศษลูกศรปลายหักและกระเบาก็คงจะผ่านการสร้างที่พิถีพิถันจนได้ประสิทธิภาพที่เหนือล้ำกว่าของธรรมดาทั่วไปยิ่งนัก ทำให้ตอนนั้นอาจารย์รู้สึกว่ามีเหตุผลที่จะอบรมสั่งสอน ในวิชาการทั้งหลาย ให้มีความสามารถเหนือผู้อื่นได้นั้นเริ่มตั้งแต่การฝึก ที่ตัวบุคคลไปจนถึงการสร้างเครื่องมือที่พิเศษเป็นสิ่งสำคัญจนสร้างความปรารถนาที่จะกลับไปสู่สำนักเพื่อเรียนรู้สิ่งต่างๆอีกมากมาย ที่ยังไม่ได้รับการสั่งสอนตามที่ท่านอาจารย์ใหญ่ท่านก่อนให้โอกาสไว้